กลับมาช่วงนี้พบกับน้องยายไหมด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกับใหม่แล้วก็แขกรับเชิญของใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆใหม่เคยสัมภาษณ์แขกรับเชิญของใหม่คนนี้มาแล้วนะคะ
อืม ครับ
เมื่อปีที่แล้วอ่ะก็ยังขับรถประมาณนึงอยู่เลย แต่ว่าวันนี้ล่าสุดนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นชีวิตเปลี่ยนขนาดนี้ใหม่ก็ต้องเชิญเขามาอัปเดตนิดนึงนะคะ1
อืม
ปีผ่านไปชีวิตเปลี่ยนจากคนนะคะที่เคยเป็นหนี้บัตรเครดิตราคาหลักล้าน
อืม
ตอนนี้นะคะได้รับสมญานามว่าเป็นยานแม่ station นะคะโด่งดังมากทั้งโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะหรือว่า
ครับ
TikTok ก็ดีนะคะ วันนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นแบบยานแม่ station แล้วก็ยังถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็เป็นต้นแบบของ
อืม
LGBTQ ด้วยนะคะ เธอสู้ชีวิตมาก
อืม
ๆ พบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยดีกว่าค่ะ
ใช่
แม่บ๊อบบี้นะคะ คุณนรินทร์พัฒน์อภิวัชรพงศ์ค่ะสวัสดี
ยินดีต้อนรับครับสวัสดี
โอเค
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเลยโอ้โห
สวัสดีครับโอ้โฮ
นะคะ แม่เจอแต่คนสวย เจอแต่คนหน้าตาดีแต่เช้าเลยนะคะ
เข้าใจแล้ว
โอเค
นี่
สวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีคุณใหม่ด้วย
คือ นอกจากคุณบ๊อบบี้เนี่ยนะฮะจะสวยและรวยแล้ว
อืม
ภูมิหลังของเธอ คือเธอเป็นคนเก่งมากทำอะไรมาหลายอย่างมากด้านการตลาดอะไรก็เก่งมากแต่มาปังสุดๆรวยสุดๆจากออนไลน์ ก็อยากจะฟังไอเดียของคุณเหมือนกันว่าคุณทำอะไรมาหลายอย่างแล้วก็สำเร็จด้วยนะไม่ใช่ไม่สำเร็จนะแต่ทำไมถึงมาจบที่ออนไลน์
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆ เริ่มต้นเลยค่ะ เราก็เป็นเรียนจบมาเนาะก็แล้วก็ตั้งใจทำงานนี่แหละ
อืม เออ
อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็เรียนจบมาทางด้านการตลาดการขายเลย
เออๆ
อืม
แล้วก็ไปทำงานบริษัทแบบชั้นนำค่ะแต่
อืม
ค่ะ
แบบว่าเราก็แบบเฮ้ยอยากจะเรียกว่าทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จมีเงินเดือนแบบ 6 หลักนะ แต่ทำมาตั้ง
อือๆๆ
12 ปี
อ๋อ
กว่าจะมาถึง 6 หลัก เรียกว่าอยู่ในบริษัทแบบโอ้โหหลายบริษัทเลยก็สู้ชีวิตมากๆ
อืม
แต่ก่อนนะคะแต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
ครับ อืม
เอาจริงๆก็คือต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะเป็นแค่ข้าราชการครู
ค่ะ
อือๆ
ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้เป็นอาชีพที่ร่ำรวย
อืม
หลายคนก็แบบเนาะทำงานแบบเป็นข้าราชการเงินเดือนไม่เยอะค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
ทำยังไงก็ได้จะได้กลับมาตอบแทน เราก็เลยตั้งหน้าตั้งตานี่แหละค่ะ แล้วก็ทำงานประจำแบบดีมากๆเลยบอกก็ไต่เต้ามาจนเรียกว่านะคะโหแบบทำงาน
ก็ดีนะเพราะว่า
ดีมากๆค่ะ
เงินเดือนดี
12 ปีขึ้นไป6หลักผมว่าไม่ช้านะ
6 หลักค่ะ ใช่ถูก
ถือว่า
สำหรับ
ต้อง
เก่งมากนะใช่ค่ะ
คนทำงานประจำอะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าพอเราเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่มันสำเร็จนั้นนะมันก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่เราก็อยากจะกลับไปตอบแทนคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
แต่คุณแม่ก็เสีย นะคะแล้วก็คุณพ่อเสียนะคะ
อ๋อ
เรียกว่าตอนนี้ไม่มีใครเลยเป็นลูกคนเดียว กลายเป็นก็เรียกว่าต้องยิ่งต้องสู้กับตัวเองมากๆเลยนะคะ
เออ
แต่ว่าจุดที่เปลี่ยนมาทำให้ทำขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วบอกเลยว่าพอทำงานดีเป็นไงราย
เออๆๆ
อืม
ได้ดีแต่ว่า
เป็นไงคะ
เวลาไม่มีเหรอ
เกิดอะไรขึ้น เวลาไม่ใช่ไม่ทำไม่มีใช้เงินไม่เป็น ใช้เงินไม่เป็นแล้วก็ติดเรียกว่าเขาเรียกว่านะใช้
อืม
อ๋อ
บัตรเครดิตเนี่ยแหละค่ะ
ที่บอกว่าเป็นหนี้ถึงหลักล้านเลย
เป็นหนี้2 ล้านกว่าบาทตอนนั้นเป็นหนี้ประมาณ
แม่บ๊อบใช้อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าซื้อ
นี่บัตรเครดิตอะนะ
หนี้บัตรเครดิต20 ใบต้องบอกเลยว่าหลายคน
โอ้โฮ
2 ล้าน
ใช่หมุนแบบหมุนไปหมุนมา
ไม่ คุณฟุ้งเฟ้อใช่ไหมเอาจริงๆใช่ไหม
ฟุ้งเฟ้อใช่
อันนี้คือในสมัยก่อนนะคะรูปนี้ที่ขึ้นอยู่
เออ
ใช่สมัยก่อนคือทำงานก็คือแบบดีแล้วก็เราก็รู้สึกแบบว่าอยากจะแบบเขาเรียกได้รับการยอมรับ
การตลาด อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าโอ้โหเปย์เพื่อนไปเที่ยวกลางคืนต้องเรียกว่าใช้ชีวิตแบบหลายคนก็เนาะจริงๆอยากได้ลูกที่ดีใช่ไหมแต่เราก็
อาโอเคๆ
ค่ะ
แบบพ่อแม่ไม่มีแล้ว
อืมๆ
เราเหมือนกับแบบ
แล้วก็เต็มที่
เต็มที่อ่ะเรารู้สึกแบบว่าเราอยู่คนเดียวเราก็
คนเดียวอะ อืม
ค่ะ
ใช้เงินต้องบอกว่าตอนนั้นคือติดลบมาก
อืม
อืม
แล้ววิกฤตมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเราทำงานดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา
อืม
โทรมาค่ะโทรมาตาม
อืม
เลยมาตามหนี้ค่ะ
ที่ไหนคะ ตามที่ออฟฟิศ
มาตามที่ออฟฟิศค่ะ
อ๋อ
โอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็โทรมาแต่ตอนนี้แบบไม่ใช่
้
call center นะแต่เป็น
เออของจริง
call center ของจริงเลยก็
ของจริง
เออ
คือโทรมาค่ะแล้วก็โทรมาที่เคาน์เตอร์แล้วเราต้องเดินผ่านทุกวันอ่ะ
อืม
คิดภาพว่าแบบทำงานดีมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะก็เรียกว่าเราก็ถูกคนแบบก็มองเราอ่ะมันก็บูลลี่ด้วยสายตาแล้วก็เฮ้ยทำไมแบบไม่มีความรับผิดชอบนั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราแบบอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะเอาชีวิตเดิมที่เราอยากได้เนี่ยโดยที่แบบทำให้คนยอมรับเนี่ย
อืมๆ อืม
ค่ะ
กลับมานะคะใช่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ไปเล่นโซเชียล
กลับมา ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อสัก
อืม
3-4 ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนเห็นเลยเนาะโหออนไลน์บูม
ค่ะ ใช
ใช่
่
มากๆเนาะแล้วก็ป๊อปเองก็มาจับนะคะเรื่องของการขายของออนไลน์ตอนนั้นเนี่ยมีโอกาสได้มาเรียนขายของออนไลน์หลายอาจารย์หลายสำนัก
อืม
อ๋อโอเค
มาก
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็เลยรู้ว่าออนไลน์นี่แหละคือช่องทางทำมาหากินบนโลก
อืม
อืม
ออนไลน์ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยเป็นทั้งพนักงานประจำแล้วก็หลายคนอาจจะเคยแบบอยากจะมีธุรกิจอ่ะ
ค่ะ
อืมๆ
อืม
เราก็แบบอ่ะอยากเป็นเถ้าแก่เนี้ย <laughs> ใช้คำว่าเถ้าแก่เนี้ยแล้วกัน
<chuckles>
เออได้
นะนะคะยังได้อยู่เราก็แบบเราก็อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ
เออๆ
ค่ะ
บนออนไลน์แล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
แต่พอเรามาดูแล้วแบบเฮ้ยเราต้องลงทุนค่อนข้างเยอะ
อืม
เฮ้ยเราไม่มีเงินทุนเราก็เลยตัดสินใจว่าเรายังติดหนี้อยู่เลย
อืม
อืม
ก็เลยเริ่มต้นจากการขายของออนไลน์นี่แหละค่ะตอนนั้นก็เลยทำเป็นช่อง
ค่ะ
YouTube
อืม
กับ TikTok เรารู้เลยว่า
อืม
YouTube TikTok แล้วก็ Facebook มันมีนะคะวิธีการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ป๊อบก็เลยใช้ช่องทางบนโลกออนไลน์นี้แหละทำนะคะแล้วก็เปิดช่องสอนขายออนไลน์จนมีลูกศิษย์ลูกหา
อืมไม่
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาแบบมากกว่า 500,000 กว่าคน
อืม
นะคะที่เคยเข้ามาเรียนในคอร์สเราก็เลยทำช่องที่ชื่อว่าแม่บ๊อบยานแม่สเตชัน
อืมๆ
อืม
ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเลยจากการขายของออนไลน์แล้วเราก็ได้ชีวิตที่ดีขึ้นตอนได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ค่ะ
โอเค
เยอะมากปลดหนี้เรียบร้อยหมด
ครับ
เราก็ถ่ายทอดลงไปในโซเชียลให้คนเห็นคุณผู้ชมขาและอย่าง
แล้ว ใช่ค่ะ
QR code ที่ขึ้นให้อยู่ด้านหน้าจอนี้นะคะอันนี้เนี่ยคือช่องทางที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะหาทางออกในปัญหาที่เราเจอ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เนาะสแกน QR code เลยค่ะรวมถึง add ไลน์ด้วยนะคะ LINE ajd98 นะคะ หรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ 0953636663 นะคะ add QR code นะคะ หรือว่า add ไลน์นี้เข้ามาแล้วทักสติ๊กเกอร์นะคะหากใครที่แบบว่าเอ้ยกำลังหาทางออกหรือว่าเฮ้ยอยากเรียนออนไลน์
อืม
อันนี้ add มาก่อนเลยนะ เพราะว่าวันนี้แม่บ๊อบมีโปรโมชั่นดีๆด้วย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพอเราทำเป็นแล้วเนาะมันมีเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้คุณขายของออนไลน์เป็นบ๊อบก็เลยเปิดมาเป็นคอร์ส
ใช่ไหม ค่ะ
ที่ย่นย่อระยะเวลาที่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
อืม
อืม
ค่ะ
จะได้ทำเป็นเลยคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สนะคะ ที่สอนทั้งหมด 6 วัน 6 วิชา เรียกเลยว่าเป็น 6 วันเปลี่ยนชีวิตด้วยการขายของบนโลกออนไลน์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันแรกนะคะ หลายคนแบบอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์อย่างหลายคนมีสินค้า
ค่ะค่ะ
หรือบางคนอาจจะยังไม่มีสินค้า วันแรกนะคะ จะสอนตั้งแต่การเปิดเพจ
อืม
ขายสินค้าเลย ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีแบบกะปิน้ำปลานะคะสบู่ของอะไร
<chuckles>
แล้วอยากจะขายดี
ที่เราอยากขาย
ค่ะ
อ่ะ
ถ้าอยากจะขายดีเนาะบ๊อบก็เลยสอนวิธีการสร้างเพจนะคะเปิดหน้า
<chuckles> เออ ค่ะ
อืม
ร้าน แต่สิ่งที่เราต้องรู้คือวันนี้การเป็นแม่ค้าออนไลน์กับการเรียนตามทฤษฎีหรือ
อืม
structure มันไม่เหมือนกันนะ วันนี้เราได้ผ่านการลองมาแล้ว
อืม
เราทำมาแล้วแล้วเรารู้ว่าเคล็ดลับที่ทำให้คุณเปิดหน้าร้านแล้วปังต้องทำยังไง
อืม
อืม
ขายของได้ทำยังไง และในคอร์สวันแรกเนี่ยนะคะจะสอนนะคะในเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ขายด้วย
อื
บ๊อบจะมีคำ keyword ที่ให้คุณเนี่ยเอาไปดัดแปลงใช้ได้เลย
ม ค่ะ
ทุกๆ กลุ่มธุรกิจไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าคุณพี่ๆหลาย ๆ คนน้องๆ หลาย ๆ คนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้อาจจะแบบขายของอยู่แล้วเปิดทีวีขึ้นมาเ
อือๆๆ อืม
อืม
ฮ้ยอยากทำอ่ะ
อืม
เนาะแล้วอยากจะขายของอยากเปิดหน้าร้านเป็น
อืม
เช่นวันนี้ขายน้ำเต้าหู้อยู่อาจจะอยากยกน้ำเต้าหู้มาขายบนออนไลน์ทำได้นะ
อืมๆ
อา
คะ อะไรก็ได้เอาความรู้ไป วันแรกเนี่ยสอนวิธีการเขียนคอนเทนต์ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
คะในวันที่ 2 จะมีการสอนในเรื่องของการนะคะ ยิง ad โฆษณา Facebook
อืมอันนี้สำคัญ
โอ้โหหลายคนตอนนี้หยิบมือถือขึ้นมาบางคนมีมือถือกี่เครื่องคะ มีกี่เครื่อง
ก็
มีเครื่องเดียว
สอง
มีเครื่องเดียวมี
ค่ะ
นี่ด้านนี้
เครื่อง
กี่เครื่อง
2 ค่ะ
สองเครื่อง
สอง
อันนี้คุณหมายมีเครื่องมีหนึ่งเครื่องบ๊อบมีทั้งหมด
นี่ 1 ค่ะ
7 เครื่อง
โอ้โฮ
ต้องบอกว่าวันนี้เราจะทำโฆษณาของเราไปโผล่บนโทรศัพท์มือถือลูกค้ายังไง
โอ้โฮ
อันนี้สำคัญมากหลายคนตอนนี้นั่งดูอยู่อาจจะเข้าห้องน้ำอยู่ขับรถอยู่เปิดมือถือขึ้นมาวัน
อืม
อืม
หยุดวันเสาร์เจออะไรเจอโฆษณา
โฆษณาใช่
ค่ะ
นะคะ วันนี้จะทำโฆษณายังไงให้ไปโผล่บนโทรศัพท์มือถือของลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องไปตื้อ
ค่ะ
ไปนั่งแบบอุ้ยเธอมาช่วยซื้อของฉันเถอะ
อืมๆ
วันนี้เราดูมือถือเราทำเป็นเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคอร์สนี้สุดปังมากนะคะ เราสอนกัน 6 วันนะคะ วันที่ 3 เราจะมีเคล็ดลับที่บ๊อบเนี่ยขายออนไลน์ยังไงแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาชี้โอกาสให้คุณเห็นเลยว่าต้องทำยังไงนะคะ
อ๋อ
ในวันที่
ค่ะ
4 จะมีการสอนนะคะ เปิดหน้าร้านใน IG เรียกว่าช่องทาง
อืม
Instagram หลายคนเล่น IG
ค่ะ
อืม
คุณป้าคุณอาคุณอาคุณลุงหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะไม่รู้จักแต่เราคุยกันเราอาจจะรู้จักเอ๊ะหน้าตาเรายัง่
เออ ใช
วัยรุ่นกันอยู่
อืม <chuckles>
แต่บอกเลยว่าช่องทาง IG นะคะจริง ๆ ทุกคนเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะขายของใน Instagram IG กลุ่มลูกค้า
ค่ะ
มีศักยภาพมากกว่าที่เราเล่นเฟซอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อืม
ดูภาพสวยอย่างเดียวไม่ใช่แล้วนะ วันนี้ต้องขายเป็นใน IG นะคะ แล้วก็วันที่ 5 จะมีการเรียนนะคะ เรื่องของคอร์สนะคะทำ TikTok Marketing บอกเลยว่า
อืม
วันนี้หลายคนอาจจะเห็นเขาเต้นเต้นกัน
อืม
แล้วก็แบบอุ้ยเป็นคลิปเป็นไวรัล
อืม อะฮะ
อยู่ดีๆ วันนี้อยากจะสร้างตัวตนเปิดหน้าร้านบนโลกออนไลน์ มีวิธีลัดและ shortcut ค่ะ shortcut แปลว่าย่นระยะเวลาให้คุณ
อืม
สำเร็จได้เร็วขึ้นขายของได้ดีขึ้น TikTok เดี๋ยวมาเรียนรู้กันวันสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยากจะแต่งภาพทำภาพสวย
อืม
โอ้อันนี้สำคัญมากบ๊อบก็เลยบอกเลยว่านะไหนๆจะสอนทั้งทีแล้วสอนตั้งแต่ทำภาพเลย
อืม
ค่ะ
ทำยังไงให้ขายของได้
อืม
อันนี้สำคัญมากเลยบางคนเนี่ยมีสินค้าอยู่หยิบมือถือถ่ายรูปมาอยากจะโพสต์อยากจะทำภาพยังไง อันนี้จะมีการสอนเวิร์กช็อปให้ด้วย
อืม
และที่สำคัญ 6 วันนี้ 6 วิชานะคะ บอกเลยว่าหลายคนที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการบนโลกออนไลน์ หรือยังไม่มีสินค้าอยากทำมา
อืม
ค่ะ
เรียนรู้ก่อนนะคะเรียนรู้เสร็จเอาความรู้ไปต่อยอดหรือเอาไปทำได้เลย
อืม
และที่สำคัญบางคนไม่เก่งมือถือ
ค่ะ
อืม
มีจุดเด่นเลยวันนี้ต้องบอกเลย มีคลิปวิดีโอให้ด้วย
ครับ
ทบทวนให้เลย
อ๋อเหรอ
ในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณป้าคุณอาคุณลุงมันทำไม่ทัน
เออเรียนไปแล้วอาจจะตามเพื่อนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ตามไม่ได้ ตามเพื่อนไม่ทันนะคะ บอกเลยว่านะคะบ๊อบเนี่ยสอนมาทั้งหมด 200 กว่ารุ่นแล้วนะคะ 200 กว่ารุ่นในช่วงระยะเวลาเนี่ยปี
อืม ค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาเจอคุณใหม่คะ
ค่ะใช
ก่อนหน้านี้ขับแค่โอ้โหแอบบอกรถยุโรปนะตอนนี้เราไปไกลกว่าเดิมแล้วค่ะ
่ อา
คอร์สนี้ก็เลยจะบอกว่ามีคลิปวิดีโอให้ทำด้วย
อืม
ให้ทำตามย้อนหลัง และที่สำคัญเรียนสอนสดทุกวัน 6 วัน 6 วิชา
ค่ะ
ย้ำนะคะว่าสอนสดทุกวัน
ค่ะ
อืม
ใครที่สนใจวันนี้ 6 วัน 6 วิชานะคะปกติคุณไปโรงเรียนคอร์สแบบนี้ วันหนึ่งก็หลายหลายหมื่นนะ
ก็ต้อง เออรวมๆแล้วก็ต้องเป็นหมื่นๆนะ
เป็นหมื่นบาทนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยจัดสอนนะคะให้กับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าช่วยในเรื่องของคนไทยทุกวันนี้นะคะ ในราคาสุดพิเศษเลย 98 บาทค่ะ
อื้อฮือชื่นใจ
ย้ำนะ ว่า 98 บาทฟังไม่ผิดนะคะ แต่นะคะหลายคนที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ตอนนี้มีนะคะเนาะ Line ID ที่ขึ้นอยู่ถ่ายรูปเก็บไว้เลยค่ะแต่
อืม
ค่ะ
ที่สำคัญคือทัก Line นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0953636663 0953636663 นะคะ
ค่ะ
หรือว่า add ไลน์ @ajb98 มีเครื่องหมาย at นำหน้านิดหนึ่งนะคะ
อืม
@ajb98 หรือสแกน
ค่ะ
QR code ตอนนี้รีบทักเข้ามาเลย กดสติกเกอร์มา 1 อัน เพราะสิ่งที่จะบอกคือ
ค่ะ
ไหน ๆ มาวันนี้แล้วอยากจะให้ทุกคนทำออนไลน์เป็น
อืม
ก็เลยนะคะนะให้ฟรีเลยแล้วกัน
อืม หือ
ฮะ
แต่ 100 ท่านแรกเท่านั้นที่โทรมาตอนนี้ 0953636663 ย้ำนะคะ หลายคนอาจจะเคยเรียนออนไลน์แล้วทำไม่ทันวันนี้บ๊อบบอกเลยว่าคุณทำทันแน่นอนคุณทำเป็นแน่นอน เดี๋ยวสอนแบบจัดเต็มเราจะมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลประกบคุณเลย 1 ต่อ
ค่ะ
1 เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย รีบโทรเข้ามาหรือ add ไลน์ทักสติกเกอร์มาบอกว่าขอ110ท่านแรกฟรีไม่ต้องจ่าย 98 บาทเลย
อืม
แค่100ท่านแรกที่โทรเข้ามา
ใช่เลยค่ะนะคะ
ใช่ไหมคะฟรีไปเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์บ๊อบขาไหนๆก็วันนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วในฐานะที่เราเป็น
ค่ะ
LG B
LGBTQ
LGBTQ
BTQ นะคะมีอะไรอยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะ คือวันนี้บ๊อบบอกเลยว่าหลายคนนะคะอาจจะเคยดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่เก่งเราทำไม่ได้เราไม่มีความรู้เราไม่มีทักษะวันนี้นะคะบอกเลยว่าทุกคนนะคะถ้ามันมีคนคนหนึ่งทำได้ยังไงเราก็ต้องทำได้แต่
ค่ะ อืม
อืม
สิ่งสำคัญคือเราทำมันมากพอหรือเปล่าวันนี้อย่างน้อยเลยบ๊อบบอกเลยว่าถ้าคุณเข้ามาเรียนรู้การขายของออนไลน์ทำยังไงก็ต้องทำได้อยู่ดีค่ะเพราะว่าอะไรมันมีการเรียนสอนซ้ำๆทวนซ้ำๆทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้การขายของออนไลน์ไม่มีใครทำเป็นวันแรก
อืม
ค่ะ
ไลฟ์สดวันแรกไม่ได้แปลว่าจะขายได้
อืม
อืมจริง
ถูกไหมคะ คะโพสต์ IG วันแรกไม่ได้แปลว่าจะขายได้ทำโฆษณาครั้งแรกไม่ได้แปลว่าจะขายได้ดังนั้นอย่าดูถูกตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นนักธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นคนที่ทำงานประจำเหมือนบ๊อบเอง
ค่ะ อืม
วันนี้คุณอาจจะเจอวิกฤตอยู่แต่ที่สำคัญคือคุณเห็นโอกาสจากการเรียนรู้ในคอร์สนี้เข้ามาเรียนรู้กันค่ะย้ำนะคะ100สิทธิ์ท่านแรกเรียนฟรีเลยค่ะหลังจากนี้แล้วราคา98 บาทนะคะเพราะฉะนั้น add ไลน์มาได้ที่ LINE แอดนะคะมีเครื่องหมายแอด ajb98 นะคะหรือโทรมาที่ 0953636663 ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะความสำเร็จของแม่บ๊อบนะคะก็ได้การันตีออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่คุณผู้ชมแล้ว
อืม
ยังไง add ไลน์มาคุยกันก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะแม่บ๊อบนะคะ หรือว่าอาจารย์บ๊อบแม่บ๊อบยานแม่สเตชันค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมาก
ค่
ครับ
เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ะ
เอาละฮะเราทั้งหมดลาไปพร้อมกันเลยนะครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ